เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับตู้แลกเปลี่ยนนะครับนี่เลยครับฮาริเบลนะครับร่าง เอส เอส อาร์ นะครับเป็นร่างที่เท่มากๆนะครับนี่ฮะนี่เลยครับร่างนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยฮาริเบลเนี่ยที่มาทั้งหมดนะครับที่ผมยังไม่ได้นะครับก็จะมีร่าง ยู อาร์ นะครับนี่เป็นร่างนี้ร่าง summer นะครับร่างนักท่องเที่ยวอ่ะเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ ยู อาร์ ที่เป็นร่างนี้นะครับ Resurrection นะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่มาในกิจกรรมนะฮะก็จะเป็นร่าง เอส เอส อาร์ ร่างนี้เลยนะครับก็เป็นธาตุสายโซหงแดงนะครับแล้วก็เป็นสายแท้งด้วยนะสะสมพลังงาน Fury นะครับค่าความโกรธนั่นเอง Attack ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill combo ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ skill combo ของเจ้าตัวฮาริเบลตัวนี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูรายเดี่ยวนะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ทั่วไปเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ ulti เนี่ยออร่าอาซุนนะครับจะเป็นการสร้าง damage นะครับใส่ศัตรูหนึ่งแถวแล้วก็ก่อนโจมตีเนี่ยจะได้รับพลังกดดันวิญญาณนะครับไอ้พลังกดดันวิญญาณเนี่ยคืออะไรก็คือแต่ละชั้นนะครับหรือว่าแต่ละขั้นเนี่ยที่เราได้พลังงานกดดันวิญญาณนะครับมันจะทำการเพิ่มอัตราลด damage สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองนะครับแล้วก็จะได้รับการฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดสามารถทับซ้อนได้สูงสุดถึงแปดชั้นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อแท้งอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น เอส เอส อาร์ ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับนานๆจะมี เอส เอส อาร์ ที่เรียกได้ว่า skill ค่อนข้างดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับแล้วก็ passive หลักนะครับของเจ้าตัวฮาริเบลตัวนี้เนี่ยจะเป็นการลดอัตรา damage ตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็เมื่อสิ้นสุดรอบนะครับการโจมตีนะครับเมื่อสิ้นสุดรอบการโจมตีของตัวมันเนี่ยหากมันถูกควบคุมอยู่นะครับเมื่อสิ้นสุดรอบจะได้รับพลังกดดันวิญญาณอีกสองชั้นเลยนะครับและปลดการควบคุมด้วยในทุกรอบแล้วก็ถ้าหากไม่ถูกการโจมตีเลยนะครับจะสูญเสียพลังกดดันวิญญาณเนี่ยสามชั้นอ่ะก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสียอะไรนะครับก็เอาง่ายๆก็คือเป็นตัวแท้งนะครับอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นแท้งจ๋าเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับฮาริเบลร่างนี้นะครับถ้าเทียบกับอีกสองตัวนะครับไอตัว ยู อาร์ ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย skill นะครับก็จะเป็นการโจมตีเป็นหลักนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสาย skill เหมือนกันนะครับออกแนว carry ด้วยนะครับก็ตัวใหม่มา เอส เอส อาร์ นี่แหวกสายมาเลยนะครับเป็นสายแท้งเลยนะไม่เหมือนกับสองตัวที่ผ่านมาเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเคส่วนพวกตัวจับคู่พัฒนาการนะครับก็จะเป็นพวกเนลนะครับพวกสตาร์คพวกอะไรพวกนี้นะครับอารันคาต่างๆนะครับโทชิโร่อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นตัวที่หายากอะไรมากมายนะครับนี่บวก เอช พี บวก เอช พี แล้วก็บวก Attack นะครับอันนี้บวก เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันส่วนกลับมาดูที่รางวัลแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะก็จะมีเนี่ยครับอย่างที่ผมว่าไปฮาริเบลนะครับใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญแล้วก็ลิซ่านะครับแม่สาวน้อยยาโดมารุนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าสะสมถึงจะไม่ได้เอามาเล่นนะแต่สะสมไว้เป็นคอลเลกชันเนี่ยคุ้มแน่นอนนะ <laughs> บอกได้เลยว่าสวยและน่ารักนะครับสำหรับลิซ่าตัวนี้แล้วก็ พ่ออิจิโกะนะครับคุโรสกิอิจินตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าเอาไว้ลงด่านนะครับหรือว่าลงหอคอยเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับคนที่ขาดพวกตัวโจมตีตัวลดพลังงานอะไรต่างๆนะครับพ่ออิจิโกะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตีทะลุปูโป่งได้ค่อนข้างดีเลยในการลงหอคอยนะฮะตัวต่อมานอยโทล่านะครับนอยโทล่านี่ผมรู้สึกเฉยๆนะครับรอสุ่มเอาก็ได้นะครับซาเอลอพอลโลอ่าอันนี้ก็เฉยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็อันอื่นเนี่ยที่ดูแล้วคุ้มๆนะครับก็แนะนำเหมือนเดิมทุกคลิปนะครับพวกเศษสารพัดนะครับหรือว่าเศษแดงเนี่ยอันนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครเราโหดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้อัพดาวอัพอะไรเนี่ยได้ง่ายขึ้นมีติดไว้สบายแน่นอนนะครับสำหรับเศษแดงถ้าเกิดว่าไม่อยากได้ทั้งห้าตัวละครตรงนี้นะครับก็แนะนำให้เก็บเศษแดงจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากเลือกสักตัวหนึ่ง ผมแนะนำนะครับฮาริเบลเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับผมว่ามันเท่ดีนะครับแล้วก็ใครขาดแทงขาดอะไรก็สามารถมาแลกได้ส่วนเหรียญกิจกรรมเนี่ยจะได้จากไหนนะครับนี่เข้ามาที่ศูนย์กิจกรรมตรงนี้ครับปึ๊บแล้วเลื่อนลงมาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บท้าทาย arena นะครับแจกรางวัลตรงนี้เห็นไหม ท้าทาย arena หนึ่งรอบนะครับก็จะได้เหรียญโก้สองอันสองรอบก็ได้สองอัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบรอบเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบเหรียญนะครับต่อวันนะฮะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าจะท้าทาย arena ให้ครบสิบรอบนะเอาจริงๆผมแทบไม่ได้มากดท้าทาย arena เลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูอันนี้อันดับที่เท่าไหร่ล่ะ อันดับที่หนึ่งร้อยสี่เลยนะครับแล้วก็พลังเนี่ยไม่ได้อัพเลยนะของนี่เหลือเฟือเลยนะครับเดี๋ยวต้องมานั่งอัพตัวละครหลักสักหน่อยน่าจะไปได้ถึง แปดถึงเก้าแสนเลยนะครับสำหรับพลังนะเดี๋ยวไว้ค่อยมาอัพทีหลังนะครับเนี่ยแต่ว่าข้อเสียของเวลาถ้าเป็นพวกกิจกรรมท้าทาย arena เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่า มันลงฟรีได้แค่ห้ารอบไงแล้วก็ถ้าเกิดหลังจากห้ารอบไปแล้วเนี่ยมันต้องเติมเพชรนะครับตรงนี้เนี่ยคือเป็นข้อเสียเลยนะ ทำให้เสียเพชรค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับกิจกรรมลง arena นะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกตีบอสไอเซนหรือพวก quest ประจำวันนะครับที่จะได้เหรียญมาแบบฟรีๆนะครับไม่ต้องมานั่งเสียเพชรเสียอะไรก็แนะนำนะครับถ้าเกิดใครมีเพชรไม่พอหรือมีเพชรน้อยข้ามกิจกรรมนี้ไปก่อนก็ได้นะครับก็เอาแค่วันละห้ารอบเนี่ยแหละวันละสิบเหรียญแล้วก็ ค่อยไปแลกพวก ที่เป็นเศษแดงเศษสารพัดแทนนะครับจะคุ้มกว่านะครับข้ามกิจกรรมนี้ไปก่อนก็ได้แล้วก็รอกิจกรรมหน้านะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็ล่าสุดที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะก็จะเป็นชินจินะครับร่าง ยู อาร์ นั่นเองโอ้โหสุ่มมันนานมากๆนะกว่าจะได้แต่ว่าได้มาสี่ดาวก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับเอาไว้ลงด่านลงดันลงหอคอยต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าปั้นมากๆนะครับสำหรับชินจิร่างนี้นะครับ ก็ไว้ ลงนู่นลงนี่ชิวๆนะครับเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันมาถึงมันสี่ดาวเลยนะเราไม่ต้องมานั่งอัพอะไรเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นการโจมตีเดี่ยว damage ครั้งนี้จะไม่ทำให้ศัตรูเนี่ยฟื้นฟูค่าความโกรธได้นะครับส่วน ulti เนี่ยก็จะเป็น สร้าง damage ทั้งหมดทั้งทีมนะครับแล้วก็ลดพวกความเร็วในการฟื้นฟูค่าความโกรธอะไรพวกนี้ด้วยนะครับลดค่าความโกรธสองร้อยห้าสิบของตัวละครฝ่ายศัตรูที่มีค่าความโกรธสูงสุดหนึ่งตัวนะครับประมาณนี้ส่วน passive หลักเนี่ยก็ เมื่อ ชินจิอยู่ในสนามรบนะครับแถวหลังฝ่ายพันธมิตรเราเนี่ยจะลดอัตรา damage นะครับเพิ่มขึ้นอัตราชำนาญของตัวเองทำงานเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้า เอช พี ต่ำกว่าค่าความโกรธต่ำกว่าอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำ damage เพิ่มเติมใส่ประมาณนี้นะครับหลักๆสำหรับชินจิตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยแหละแต่ผมจะต้องปั้นเอาไว้ลงหอคอยสักนิดนึงนะครับนี่เป็นสาย carry โซหงแดงเหมือนกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ